สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Eversoul ในราคาถูกอยู่นะครับฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ราคาแต่ละแพ็คสามารถดูได้จากตารางเทียบแพ็คตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะ ลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้ description นะครับ คิดจะเติมเกม Eversoul อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Eversoul นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฉันจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่จะเข้าตู้ในวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ นั่นก็คืออากิเผ่ามนุษย์สาย warrior นะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวพี่ทำคลิปไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับอากิฉันเคยทำคลิปให้พวกนายดูไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีการปรับ skill อีกแล้วนะครับ คือแทบจะเปลี่ยนทุก skill เลยอะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าตัวละครอากิเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน skill อะไรมั่งนะฮะ แล้ว artifact ยังดูดเลือดเหมือนเดิมหรือเปล่า เชิญรับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ skill ulti โจมตีศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับ โดยสร้างความเสียหายเท่ากับ 250%ของค่าพลังโจมตี หากใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะฟื้นฟูเลือด 30%และ mana อีก 3,000 หน่วยให้กับตัวเองนะครับ หากโจมตีแบบติด critical จะสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น 2 เท่า เลเวล 101 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 280% เลเวล 201 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 310%การฟื้นฟูเลือดเปลี่ยนเป็น 45%และการฟื้นฟู mana เปลี่ยนเป็น 4,500 หน่วย skill หลักโจมตีศัตรูตัวที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับ โดยสร้างความเสียหายเท่ากับ 210%ของค่าพลังโจมตี หากโจมตีแบบติด critical จะสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น 2 เท่า เลเวล 81 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 230% เลเวล 181 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 250%หากใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะฟื้นฟูเลือด 25%และ mana 2,500 หน่วยให้กับตัวเองนะครับ skill ย่อยขว้างดาบไปยังศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด โดยสร้างความเสียหายเท่ากับ 120%ของค่าพลังโจมตี และลด mana 400 หน่วยทุกๆ 2 วินาทีเป็นระยะเวลา 10 วินาที หากโจมตีแบบติด critical จะสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น 2 เท่า เลเวล 21 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 130% เลเวล 121 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 140%ลด mana เปลี่ยนเป็น 500 หน่วย และการลด mana นี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น debuff พิเศษที่ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับ skill ย่อยโจมตีศัตรูตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ โดยสร้างความเสียหายเท่ากับ 150%ของค่าพลังโจมตี และเพิ่มอัตรา critical 25%เป็นระยะเวลา 14 วินาที หากโจมตีติด critical นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเป็น 2 เท่า เลเวล 41 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 170%และเพิ่มอัตรา critical เป็น 30% เลเวล 141 ความเสียหายเปลี่ยนเป็น 190%และเพิ่มอัตรา critical เป็น 35% skill passive หรือ skill ติดตัวนั่นเองนะฮะบล็อกการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะครับ แต่ต้องโจมตีแบบติด critical นะ จะลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง 50%เป็นระยะเวลา 6 วินาที แต่ถ้าเกิดเราถูกโจมตีขณะที่เอฟเฟกนี้ทำงานอยู่นะครับ เราจะได้รับเอฟเฟก buff Inferno ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ 20%เป็นระยะเวลา 6 วินาที เลเวล 61 เพิ่มพลังโจมตีเอฟเฟก buff Inferno นะครับ เปลี่ยนเป็น 25% เลเวล 161 เพิ่มพลังโจมตีเอฟเฟก buff Inferno เปลี่ยนเป็น 30%ส่วน artifact ของอากินะครับ ก็จะเป็นมุรามาสะที่จะช่วยเพิ่ม damage critical 10%เป็นระยะเวลา 6 วินาที และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับ Crowd Control ตลอดระยะเวลาที่โจมตีด้วยนะครับ ซึ่งเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับ Crowd Control เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทีมเราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ต้องรอน้องอากิเข้ามาอีกทีหนึ่งเนาะในขณะที่ skill passive ทำงานอยู่นั่นเองนะฮะยิ่งอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ damage critical สูงสุดอยู่ที่ 40%และมีเพิ่มความเร็วเข้ามาบวกด้วยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 25%คราวนี้ถึงช่วงเวลาวิเคราะห์ skill ของน้องอากิกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนแทบจะทุก skill เลยอะเนาะสรุปความสามารถของน้องอากินะครับ แต่ละ skill อ่ะจะเป็นการโจมตีเดี่ยวทั้งนั้นเลยเนาะและถ้าเกิดโจมตีแบบติด critical ด้วยเนี่ยจะสร้างความเสียหายในคูณ 2 เลยนะครับ โดยการโจมตีของอากินั้นนะครับก็จะเป็นการโจมตีตัวที่มีเลือดต่ำที่สุด ถ้าเกิดฆ่าศัตรูตัวนั้นได้นะครับก็จะฮิวเลือดและ mana ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะส่วน skill ย่อยเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งไม่แพ้กันเลยนะโจมตีตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ก็คือศัตรูตัวที่อยู่แนวหลังพวกสายเวทอะไรประมาณนี้นะครับและศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็จะโดนลด mana อีกต่างหากทำให้แนวหลังของศัตรูออก skill ได้ช้าลงนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดเราอัพเลเวลไป 121 การลด mana ของศัตรูเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น debuff พิเศษที่ไม่สามารถลบล้างได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยโจมตีติด critical ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะบล็อกการโจมตีของศัตรูได้อีกต่างหากโดยลดความเสียหายอ่ะอยู่ที่ 50% เลยนะแต่ต้องโจมตีแบบ critical นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้ และ artifact ของอากินะครับถือว่าค่อนข้างถูกใจฉันมากเลยทีเดียว แต่ก่อนเนี่ย artifact ของน้องอากิอ่ะมันจะเป็นการดูดเลือดศัตรูเนาะแต่ต้องฆ่าศัตรูให้ได้ก่อนนะครับมันถึงจะทำการดูดเลือดให้กับตัวเอง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นเพิ่ม cri damage ถือว่าว้าวมากๆเลยนะสำหรับฉันเนี่ยแหละ artifact ที่ฉันต้องการมันต้องเป็นแบบนี้ครับไหนๆเป็นตัว damage แล้วก็เอา damage ให้มันสุดไปเลยดีกว่า โดย cri damage สูงสุดนะครับอยู่ที่ 40% เลยนะ แล้วไม่ได้เพิ่ม cri damage อย่างเดียวนะครับพออัพเป็นทองดาว มันก็จะมีเพิ่มความเร็วเข้ามาด้วยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 15%และสูงสุดเนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ 25%เลยนะครับ ส่วนตัวถือว่าชอบมากๆสำหรับ artifact ของน้องอากินะครับ หลังจากที่สรุปความสามารถของน้องอากิไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเป็นตัว damage ที่ครบเครื่องมากๆเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดจะจัดทีมเบื้องต้น ฉันจะจัดเป็นประมาณนี้ครับ 1 แคร์แทงให้กับทีมเนาะ2อากิ3แคทเธอรีน4จีโฮ5เมมฟิโตอันนี้คือจัดแบบ full มนุษย์เลยนะครับ จริงอยู่ฮะอากิเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรง แต่ผมมองว่ายังไงมันก็บางอยู่ดีละครับ ก็ต้องเอาแคทเธอรีนไปช่วยคอยประคับประคองให้อากิตีได้นานๆ ถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จีโฮเนี่ยเอาไว้ฮิวเนาะแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ได้ด้วยนะครับ ส่วนเมมฟิโตเอาไว้เป็น damage แนวหลัง มีลดพลังป้องกันของศัตรูทุกตัวได้นะครับ อากิเราจะได้ตีแรงขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะตีติด critical ได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ5ตัวเนี้ยที่ผมจัดอ่ะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ หลายคนมีคำถามนะครับ ระหว่างลินซี่กับอากิเนี่ยตัวไหนเนี่ยมันดีกว่ากันสำหรับฉันนะฉันคิดว่าอากิค่อนข้างมีภาษีดีกว่านะ เพราะมันค่อนข้างครบเครื่องอะสำหรับสาย damage อะมันต้องเป็นแบบเนี้ยนะครับ มีฮิวเลือด heal mana บล็อก damage โจมตีติด critical ความแรง 2 เท่า แล้วก็ไปได้ทุก content เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น PVP ลงด่าน ตีบอส ลงหอ ได้หมดละครับอากิเนี่ย ยิ่งอัพยิ่งโหด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลเวล แล้วก็ artifact สรุปแล้วควรสุ่มดีหรือเปล่าล่ะ วันที่ 16 นี้ตัวอากิเนี่ย สั้นๆเลยของมันต้องมีครับ ห้ามพลาด 300 roll ฉันว่ามันคุ้มอ่ะกับเพชรที่นายเสียไปอ่ะ ฉันขอยกคำนี้กับอากิได้ไหม เป็นตัว meta ล่ะครับสำหรับเกม Eversoul เนี่ยอากิเนี่ยนะครับสุ่มซะพวกนายรับรองชีวิตมันจะดีขึ้น และนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ skill ของน้องอากิแบบคร่าวๆกันละกันเนาะคุ้มครับสำหรับการสุ่มอากิเนี่ยไม่มีคือกากง่ายๆป้ายยาทั้งทีมันก็ต้องเอาให้สุดสักหน่อยละกันสำหรับใครที่แบบยังลังเลไม่รู้จะสุ่มดีหรือเปล่านะครับ ก็ดูแอนิเมชัน skill ของน้องแล้วก็พิจารณาดูกันให้ดีละกัน ว่าน่าสุ่มหรือเปล่า ใครที่ตาดีฉันคิดว่านายก็น่าจะเห็นของดีของน้องอากินะ
할 사이. 불빛 흩날리는 벚꽃처럼. 다.
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูแอนิเมชัน skill ของน้องอากิฉันคิดว่าพวกนายน่าจะพอตัดสินใจกันได้แล้วหรอมั้งว่าควรสุ่มดีหรือเปล่าวะนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับน้องอากินะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไปละ